สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่องทิดแดงคนไข้ นะครับสิพามาเบิงภาพนำโชคลาภแนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดเด้อนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์เลขเพิ่นมาเลขเพิ่นเข้าในงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นแบ่งปันมาแล้วพี่น้องครับในคลิปนี้เต็มอึ้งตึง บุคคลสิพลาดโดยเหตุผลประการทั้งปวงคือเก่านั่นล่ะ พี่น้องครับเป็นการทำนายตัวเลขทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ เอาพาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารเอาสู่พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะวังสองสามคลิปที่ผ่านมา แต่ว่าก็มีพี่น้องเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาเพิ่นว่าทิดแดงเจ้าก็คือบ่เอาเทียบใส่กันแน่สามตัวกับสองตัวของอาจารย์อุดมนั่นมันจังเบิ่งง่ายว่าซั่น เอาตามใจเจ้าบ่ขีนใจจักวาดละพี่น้องครับก็เลยเอามาเทียบใส่กันคือจังพี่น้องแนะนำมาซั่นเด้ สอง สอง สี่ สอง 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 สี่กับศูนย์ ห้านะครับพี่น้องครับ เลขฝันเพิ่นนี่แปด สี่ เจ็ดเด้อนะครับตัวกันนี่เจ็ดห้าเลขล่างนี่ สอง สอง สี่นี่คันสิกันนี่กันเติมอีกจักหางพี่น้องลองกันเติมสี่ สี่ลองเบิ่งเพราะว่าเพิ่นว่าสอง สี่เนาะ นะครับอันนี้เป็นข้อมูลแนวทางของอาจารย์อุดมธัญญาหารนะครับ ขออนุญาตเอามาเทียบเนาะลืมเทียบตัวละนะครับบ่ได้ลืมเทียบดอกแต่ว่าที่แดงเทียบตั้งแต่ใบที่เข้านั่นนะข้างบนข้างล่างสิที่แดงบ่ได้เอามาเทียบพี่น้องว่าเอามาเทียบใส่แหน่มันจะง่ายว่าซั่นขี้คร้านแคปหลายเทื่อเพิ่นว่า แล้วก็อันนี้จังแม่นลืมเทียบแท้นะครับในคลิปก่อนแม่อ้วนพิษณุโลก นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นมาอยู่หกหนึ่งสนดอกนะครับ ก็เลยได้เอามาเทียบเนาะนะครับเพื่อให้พี่น้องจะได้เห็นสถิติจังซี่แหมนะครับแม่อ้วนพิษณุโลกพี่น้องครับ และกาของอาจารย์แอดโจนี่ก็ลืมเทียบนะครับเอาสู่เบิ่งแล้วคลิปก่อนนี่ งวดที่ผ่านมาเพิ่นมาเพิ่นเข้าเก้าหกหกเก้านี่มานะครับ วันนี้ก็นี่ละนะครับโอ้เลขมักที่แดงซ้ำเด้แต่ว่าที่แดงบ่ได้พิจารณาดอกนะครับที่แดงพิจารณาตั้งแต่ อ่าสาม สี่ แปดนะครับกลับไปกลับมาเนาะ เอาอันนี้เป็นงวดที่เพิ่นแบ่งปันมาล่าสุดงวดนี้นะครับของอาจารย์แอดนำผู้คงสุดท้ายเพิ่นเด้อ นะครับห้าแปดศูนย์ สุดเดียวกับแปดศูนย์พี่น้องครับห้าแปดศูนย์กับแปดศูนย์พี่น้องผม แล้วก็ชุดกันห้าเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์นี่เป็นชุดกันเนาะนะครับ ชุดเดียวห้าแปดศูนย์กับแปดศูนย์ชุดกันนี่ห้าเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์ก็เลยเป็นสองชุดสันเดพี่น้องครับ มีชุดกันนำอาจารย์แอดนำผู้คงสุดท้ายเพิ่นละละ อาจารย์จุ๋มจัดให้นะครับพี่น้อง แปดหก หกสอง ศูนย์สี่ เจ็ดสาม จะทั้งนี้ สี่แปด สองสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งนะครับสามตัว สามหนึ่งหก หกเจ็ดสาม สี่เจ็ดสาม ห้าแปดหกและเก้าเจ็ดสามนะครับอาจารย์จุ๋มจัดให้พี่น้องครับ อาจารย์แอดเทพนะครับขออนุญาตเอามาสู่เบิ่งอีกทีนึงนะครับย่านพี่น้องจื้อบ่ได้สิเด้ ห้าศูนย์ห้า ห้าหนึ่งห้า ศูนย์ห้าหนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดพี่น้อง ศูนย์ห้านี่ก็ตรงกับของอาจารย์อุดมมอขันได้นี่เนาะนะครับเท่าที่ที่แดงซ่อมๆเบิ่งนี่รู้สึกว่าสิมาแรงในพี่น้องศูนย์ห้านี่ก็ได้ ถือว่าเป็นการมาแรงแซงหอดโค้งสุดท้ายคือกันเด้ อันนี้ของอาจารย์แอดทอนตำราผ้ารวยนะครับแปดห้ากับศูนย์ห้าคือกันนะครับนี่ก็ได้เนาะ แปดห้าและศูนย์ห้านะครับอาจารย์แอดทอนนะครับ มาแรงเด้พี่น้อง ชุดสามตัวของอาจารย์คมพี่น้องครับเป็นชุดเต็มเพิ่นเด้อ พี่น้องผู้เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์คมหรือว่าผู้มีความสนใจก็แคปไว้เด้อนะครับพี่น้องครับ เพิ่นแลเงานี่คือตัวเน้นนะครับนี่จักหางบุนะครับลองแคปแล้วลองค่อยๆแกะเบิ่ง เบิ่งว่าสิตรงกับเลขเจ้าของบ่เลขสำนักที่เจ้าของเก่งไว้เล็งไว้บ่สิแหมนะครับ อันนี้ของอาจารย์เต๋านะครับเด่นสองเด้อพี่น้องเด้อข้างบนเพิ่นหกสองสาม หกสองเจ็ด หกสองแปด เก้าสองหก แปดสามเจ็ดนะครับแล้วก็สองตัวนี้ สองสาม สองเจ็ด สองแปดนะครับกันลอดน้ำเพิ่นว่าสามเจ็ดพี่น้องนะครับอาจารย์เต๋าข้างบนเด้อ เอาพาพี่น้องมาที่อาจารย์เด่นนะครับใบนี้งวดที่ผ่านมาหกเก้าเก้าหกเพิ่นมาอยู่ นี่พี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์เด่น เอางวดนี้ใบนี้ เพิ่นแบ่งปันมาจังสีเด้อบัดเนี่ย วิ่งแปดและห้าพี่น้องครับรูดห้าเพิ่นว่าเนาะสามตัวสามแปดห้า เก้าเจ็ดสี่หกแปดสี่ แปดเจ็ดห้านะครับพี่น้องครับมีสามแปดห้าพร้อม แปดห้าเจ็ดเก้าห้าสามแปดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่ห้าสองเจ็ดสามห้าเก้าก็เจ็ดสองเด้อนะครับอาจารย์เด่น ใบนี้นะครับ เอาเทียบใส่กันเพื่อให้พี่น้องเบิ่งง่ายเนาะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่เพิ่นเน้นให้หางเดียวสามตัวนี่ก็คือแปดเจ็ดห้าพี่น้อง นี่ แปดเจ็ดห้า เจ็ดห้า แปดห้ากับแปดเจ็ดนะครับข้อมูลแนวทางของ อาจารย์เด่นพี่น้องผม ใบนี้ที่แดงบ่แน่ใจว่าเป็นของอาจารย์ท่านใดเนาะแต่ว่าเห็นมาจากเพจนี่ล่ะตีใหญ่ว่าซั่นบอกนะครับ คันแม่นอ่านผิดก็ต้องกราบประทานอภัยหลายๆเด้อนะครับ ก็สิมีเพิ่นเน้นให้สองหกกับสองสี่พี่น้องครับแล้วก็สามตัวเจ็ดสองหกนี่เน้นเนาะนะครับเจ็ดสองหก เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองหนึ่งนะครับ อาจารย์ประกอบพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นว่าหนีเลขดังว่าสั่นพี่น้องผม เลขเด่นหากับเจ็ดเจ็ดนี่เด่นก็หานะครับ เลขร่องศูนย์กับเก้าพี่น้องครับสองตัวหาเจ็ดหาเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้า หาศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามตัวห้าเจ็ดเก้า เจ็ดห้าเก้าห้าเก้าศูนย์และเก้าเจ็ดศูนย์นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ประกอบชุด หนีเลขดังนะครับ ตัวดังก็ดังคักแท้ๆได้พี่น้องเนาะ ป้าที่โทษดังจนว่าตั้งแต่พุ่นละนะครับตั้งแต่มือแรกพุ่นละเนาะ หาบ่ได้แล้ว อันนี้ของแอดหนุ่มพี่น้องผมหนึ่งพฤศจิกายนเด่นเจ็ดนะครับเจ็ดสี่เจ็ดแปดสี่แปดแล้วก็สามตัวแปดเจ็ดสี่เด้อพี่น้องเด้อแอดหนุ่มพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์เหล็กสมศักดิ์ พี่น้องผมห้าสี่สอง สี่สองสาม แปดสี่ห้า หกสี่สอง นะครับเน้นหาสี่สองกับสี่สองสามเนาะสองตัวสี่สอง สองสาม สี่ห้าเน้นสี่สองกับสองสามนะครับหลุดสี่เพิ่นว่านะครับของอาจารย์เล็กสมศักดิ์ขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ เอาพาพี่น้องมาที่ปฏิทินเงินล้านนะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย มีหกมีเจ็ดมีเก้ามีหนึ่งพี่น้องครับนี่ กัดแตกบนแตกล่างเนาะนะครับป้าดที่โทษเสด็จ อันนี้ที่แดงบ่ได้เอาสู่เบิงเด้อพี่น้องปฏิทินเงินล้านใบนี้นะครับบ่ได้เอาสู่เบิงนะครับ งวดนี้เพิ่นแบ่งปันมา นี่พี่น้องครับมีหนึ่ง มีห้ามีศูนย์มีสี่เด้อนะครับมีหนึ่งมีห้ามีศูนย์มีสี่พี่น้องครับ ก็ลองจับใส่กันเบิดสุคูเนาะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ห้าศูนย์ห้าสี่ศูนย์สี่นี่ล่ะ นะครับจับสามตัวนำสิได้สี่หางพี่น้องครับหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าสี่หนึ่งศูนย์สี่และห้าศูนย์สี่เด้อ สำหรับปฏิทินเงินล้านงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สาธุให้มาให้เข้าให้แตกสามตัวเด้อปฏิทินเอ้ย อันนี้แนวทางของอาจารย์วรพันธ์พี่น้องผม นะครับสำหรับงวดนี้ เนี่ยครับสามศูนย์แปด สามศูนย์เก้า สองศูนย์แปด สองศูนย์เก้า สามหนึ่งแปด สามหนึ่งเก้า สองหนึ่งแปดและสองหนึ่งเก้านะครับพี่น้องครับ ของอาจารย์วรพันธ์นะครับกราบขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ และกาอันนี้ของแอดท่อฝันนะครับท่อฝันแฟนเพจพี่น้องผม นะครับรูดเจ็ดกับสี่นะครับเพิ่นกระจับใส่กันนำเจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สี่หก สี่แปด สี่เก้านะครับสามตัวหนึ่งสี่หก สองเจ็ดเก้าและก็ ศูนย์สี่หกนะครับข้อมูลแนวทางของแอดท่อฝันแฟนเพจนะครับพี่น้องครับ แนวทางของอาจารย์สำราญนะครับใบนี้ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สอง สอง สาม สาม สอง สาม สอง ห้า สาม ห้านะครับหกอะไรกะหก สอง สาม หก สอง ห้า เก้า หก สาม ห้านะครับสามตัว ของอาจารย์สำราญนะครับพี่น้องครับใบนี้ อันนี้แนวทางของหนุ่มราชเทวีพี่น้องผม นะครับ ศูนย์ ห้า เก้า ห้า เก้า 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 ศูนย์ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ เจ็ด เก้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์สำหรับผู้งบหน่อยเพิ่นว่า นะครับของหนุ่มราชเทวี แนวทางของอาจารย์สมบัติพี่น้องครับอาจารย์สมบัติข้างบนเพิ่นกันนี่ละ หก สอง ห้า หก สาม ห้า หก เก้า ห้าแล้วก็ข้างล่างนี่เก้า สี่กับห้า สี่เพิ่น นะครับอาจารย์สมบัติ และก็ตามมาด้วยอาจารย์สุมาอี้ข้างบนเพิ่นนะครับเด่นศูนย์ร่องเจ็ดพี่น้องครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้าอันนี้เด่นกมูนะครับแล้วก็รองลงมาสาม ห้า สาม แปด สาม เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้าเด้อข้างบนของอาจารย์สุมาอี้ ถัดมาเป็นข้างล่างเพิ่นนะครับเด่นศูนย์ร่องหนึ่งพี่น้องผมศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้านี่เด่นกมูนะครับถัดลงมากับสอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ห้านะครับอาจารย์สุมาอี้ข้างล่างนะครับใบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นวงในอีกใบหนึ่งนะครับที่ที่แดงเห็นมาเนาะนะครับขออนุญาตเอามาสู่เบิงพี่น้องครับหนึ่งพฤศจิกายนเพิ่นว่า เก้า สาม สี่ สองกับหนึ่ง สามนะครับโอ้เลขดังพี่น้องนะครับหมู่นี้เนาะเป็นเลขดังหาบ่ได้ดอกที่แดงขึ้นว่าเด้ ครับทั้งเก้า สามทั้งหนึ่ง สามทั้งสี่ สองหมู่นี้ล่ะ อาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรีนะครับใบนี้ไม่ไม่หมาดๆอุ่นๆอยู่เด้อนะครับอาจารย์เพิ่นเพิ่งสิแบ่งปันวังสมงกลัวนี่ นะครับหนึ่งพฤศจิกายนพี่น้องครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด สี่ สอง เก้า หก สี่ เจ็ด หก แปด สี่ ศูนย์ เก้า นะครับแล้วก็สามตัวหก หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด หก แล้วก็แปด เจ็ด สี่ พี่น้องผมนะครับอาจารย์ไก่วุฒินันท์สอนศรี ข้างบนวิ่งหกข้างล่างวิ่งสี่เด้อนะครับนี่ ขอบพระคุณหลายๆครับอาจารย์ครับ Happy Birthday เด้อนะครับอาจารย์วันเกิดก็ได้เนาะ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับให้พาแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ยิ้มได้หัวได้เปียดได้โฮในทุกๆงวดทุกๆข้อมูลแนวทางที่ที่แบ่งปันเด้ออาจารย์ครับขอบพระคุณหลายๆนะครับ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์รัชนกมีโชคพี่น้องครับอันนี้เพิ่นว่าเป็น สิบหน่วยเด้นะครับสิบหน่วยบนพี่น้องครับ อันนี้ก็คือตามสถิติย้อนมานะครับเพิ่นว่าจังซี่นะครับ วันนี้สามกับหกพี่น้องครับ เอาทิดแดงพาพี่น้องมาเบิ่งข้อมูลแนวทางของแอดน้ำมนต์นะครับอันนี้ก็แตกบนล่างคือกันเด้ นะครับหกเก้าเก้าหกนะครับพี่น้องครับก็หกหนึ่งนี่ตรงๆในงวดที่ผ่านมานะครับอาจารย์แอดน้ำมนต์พี่น้อง เอางวดนี้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วจังสี่เด้อนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนพี่น้องครับ แปดเก้าแปดศูนย์แปดเจ็ด เก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเก้าตัวกันนี่หกเก้ากับหกศูนย์พี่น้องหกเก้าเก้าหกนี่เลขตัวเก่านะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้ก็ออกเก้าหกเนาะวันนี้เพิ่นจัดมาให้เป็นตัวกันนะครับแต่ว่าเพิ่นขีดเส้นใต้แปดเก้ากับแปดเจ็ดเด้ นะครับของอาจารย์แอดน้ำมนต์พี่น้องครับ เอาวางใส่กันเพื่อให้พี่น้องเบิ่งง่ายพี่น้องผม อันนี้ของอาจารย์เสคมนะครับเป็นข้างบนของเพิ่นสองหางพี่น้องครับวิ่งบนหก หกหนึ่งกับหกสามนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นี่เพิ่นก็ยังเด่นหกอยู่เลยพี่น้องครับงวดที่ผ่านมานี่หกมาสองตัวสามตัวพอดีเนาะ นะครับเอาหกหนึ่งกับหกสามเด้อพี่น้องเด้อ แข็งๆนะครับอาจารย์เสคม และการสิพาพี่น้องมาปิดท้ายคลิปนี้กันที่ข้อมูลแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องพี่น้องผม นะครับ หกแปดหนึ่ง แปดสามหนึ่ง สี่สองหนึ่ง สามสองหนึ่ง ศูนย์ห้าสอง แปดสองหก สามสองสี่และสองศูนย์หก นะครับและก็สองตัวหนึ่งห้าสามห้า สามหนึ่งกับหนึ่งหนึ่งพี่น้อง โอ้นะครับสามหนึ่งนี่ก็เลขดังอยู่นะครับสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะ นะครับหนึ่งหนึ่งนี่ทิดแดงก็คือพอตั้งแต่ลุงติ่งเชียงคานเด้ ลุงติ่งเชียงคานเพิ่นฟันให้หนึ่งหนึ่งได้พี่น้องงวดนี้เนาะตรงกันกับของอาจารย์แอดนอนดูรู้เรื่อง แล้วก็สิมีอาจารย์เซียนอำเภอเพ็ญนะนะครับเพิ่นก็ว่าอยู่คันเป็นเบิ่นก็สิเป็นหนึ่งหนึ่งสามสามห้าห้าอะไรทิดแดงเพิ่นว่าจังซั่นซึ่งก็ตรงกันนะครับเลขตรงกันนี่ ถือว่าเป็นนัยยะที่มีความน่าจับตานะครับพี่น้องครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขเด้อทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจทิดแดง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เด้ออาจารย์ครับ ทุกๆแนวทางทุกๆรูปภาพนำโชคลาภนี่ละเนาะนะครับแบ่งปันมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผม สวัสดีครับ